สวัสดีครับ ผมมิกนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการขึ้น handstand เบื้องต้นกันนะครับ จะแนะนำตัวเบื้องต้นนะครับว่าอดีตเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะครับ จะมีออกกำลังกายเต็มที่ก็เป็นการเดินเที่ยว เดินไปตามที่ต่างๆ ที่มันแปลกใหม่แค่นั้นเองนะครับที่ชอบ เราก็เริ่มรู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงจากการที่เราไม่ใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็การทานอาหารเราก็ไม่ได้ควบคุมมากนักครับ พอเราได้เห็นคลิปต่างๆใน YouTube ใน IG ในโซเชียลต่างๆนะครับ เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ การออกกำลังกายในรูปแบบของ handstand เนี่ยมันเป็นอะไรที่เท่ดี ในมุมมองส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่าถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองระดับหนึ่งเลย ก็เลยเริ่มที่จะหันมาสนใจแล้วก็ศึกษาจนกระทั่งเราได้มาเจอ I'm Fly Studio นะครับ เราก็ได้พูดคุยกับครูอีฟว่าเราอยากทำ handstand ได้นะ เราอยากมีโปรแกรมการฝึกจริงจังครับครูอีฟก็เลยจัดโปรแกรมให้นะครับ ใช้เวลาฝึกในช่วงแรกๆเนี่ยเริ่มจากการขึ้นกำแพงขึ้นกระจก มันเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับเรา เพราะว่าเราใช้ร่างกายไม่เป็นเลย เราไม่มีความแข็งแรงใด ๆ เลยนะครับ เราก็ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่การเรียนรู้การใช้ทักษะร่างกายต่างๆ กล้ามเนื้อชิ้นต่างๆ ให้เป็นแก้ไขปัญหาต่างๆ ทางร่างกายให้มันได้ครูอีฟก็ค่อยๆ ฝึกฝนในเรื่องของความแข็งแรง ความทนทานของกล้ามเนื้อ แล้วก็การใช้ skill ทักษะต่างๆ ของหน้าท้อง แขน การจัด line body ให้ตรงนะครับ เป็นอะไรที่ค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ กว่าจะมาถึงจุดที่เราขึ้น handstand ได้ด้วยตัวเองก็ใช้ระยะเวลาต่อเนื่องประมาณ 2 ปีกว่าที่เราจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวจนกระทั่งขึ้น handstand ด้วยตัวเองได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนักเรียนนะครับในคลาสแรก ๆ ว่าการขึ้น handstand เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากยังไงนะทำไมคนเราถึงกลัวแล้วก็ขึ้นไม่ได้ แล้วมันมีวิธีแก้ไขอย่างไรให้เราก้าวข้ามผ่านความกลัวเหล่านั้นได้ จนกระทั่งเราขึ้นแฮนด์ในเบื้องต้นได้นะครับ แล้วเราถึงจะก้าวไปใน step ต่อๆไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่การฝึก kick up ขึ้นกระจกหรือกำแพงบ้านเรานะครับ เริ่มจากการวางมือนะครับ เสมอแนวหัวไหล่นะครับ กางนิ้วออกเล็กน้อยนะครับ โอเค แขนตึงตลอดเวลานะครับ เดินขาเข้ามาให้ใกล้มือที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้ ขาตึงครับ ขอหนึ่งขาครับ ชี้ตรงไปด้านหลังพอยเท้าเอาไว้นะครับ เราจะใช้แรงเหวี่ยงจากขานะครับเราใช้แรงถีบจากขาล่างนะครับ เพื่อขึ้นกระจกเรามาดูกันนะครับว่าขึ้นได้ไหม คลิก1 2ฮึบโอเค เราจะพยายามต่อครับ ลองขึ้นดู โอเคเราจะเห็นปัญหาขึ้นได้เลยครับขึ้นต่อเนื่องเลยปัญหาของการขึ้นในช่วงแรกๆนะครับนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะขึ้นไม่ได้เนาะ ทีนี้เราจะลองมาแก้ลายดูว่าเวลาเราขึ้นไม่ได้เราจะขึ้นยังไงดี เริ่มจากทำเหมือนเดิมเลยครับวางมือเสมอแนวหัวไหล่นะคราวนี้เราจะต้องกำหนดฐานที่มั่นคงขึ้นครับแขนพยายามยกสะบัก ยกชิ้นนี้ขึ้นตลอดเวลาออกแรงดันพื้นเอาไว้นะครับเดินเข้ามาให้ใกล้กระจกที่สุดนะ โอเคคราวนี้เราเพิ่มแรงดีดเท้าล่างนะครับให้แรงขึ้นพร้อมกับเหวี่ยงเท้าบนให้หนักขึ้น1 2ดีดเท้าล่างแรงๆฮึบ โอเคเกือบได้แล้วลองใหม่ครับ1 2ดีดเท้าล่างแรงๆนะ โอเคแค่นี้เองครับมันก็จะขึ้นได้แล้วคราวนี้พอขึ้นได้ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องดูลายตัวเองนะ แขนเรานะครับจะต้องตั้งตรงกับพื้นเลยนะครับ ทีนี้เราค่อยๆฝึกเอาก้นออกมานอกกระจกครับ เอาก้นออกไป โอเคลองเอาหนึ่งขาออกนอกกระจกครับค่อยๆฝึกแบบนี้นะครับในช่วงแรกหนึ่งขาออกให้ตัวเบาที่สุดนะครับ ฝึกประมาณนี้แค่นั้นเองครับ นะครับอันนี้คือในช่วง แรกของการฝึกนะครับเดี๋ยวเรามาดู step ต่อไปกันครับ โอเคครับหลังจากที่เราขึ้นกระจกเป็นแล้วนะครับ พอเราขึ้นมาได้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะฝึกการเอาขาออกมานอกกระจกทั้งสองข้างเลยจากเดิมเราฝึกแค่ข้างเดียวเนาะ พอเราขึ้นมาได้ปุ๊บดูนะครับ เราจะเริ่ม หัดเอาเท้า หนึ่งออกมาแล้วเอาเท้าสองตามออกมาครับตามออกมาอยู่ให้ได้ครับเลี้ยง balance ให้ได้ด้วยตัวเอง ไม่พึ่งพากระจกแล้วนะครับขาแนบชิดติดกันครับเราระหว่างนี้เราต้องเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะอย่าลืมห้ามงอศอกนะครับ เริ่มจะหา balance ด้วยตัวเองครับเริ่มเลี้ยง balance หาจุดที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกสบายไม่ไหวก็งอหนึ่งขาลงเท่านี้เองครับใน step ที่2ต่อไปนะครับเราจะมาดู step ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับมาดู step ต่อไปกันนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มฝึกขึ้นมาแล้วมีคน save ให้เราเนาะ เพราะว่าเราเริ่มเลี้ยง balance ได้ด้วยตัวเองแล้วนะเราเริ่มรู้แล้วว่าจุดกึ่งกลางของเราเนี่ยที่เราจะอยู่ได้เนี่ยมันประมาณไหน พอเราเริ่มรู้ตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมีคนมาช่วย save เราและช่วยจับเรา เพื่อช่วยเราหา balance และอยู่ได้ด้วยตัวเองเรียนรู้การอยู่ด้วยตัวเองนะจัดลายตัวเองให้ตรงครับ ลายตั้งแต่แขนจนถึงเท้าเรานะปลายเท้าเราเป็นเส้นตรง หายใจตลอดเวลานะครับเลี้ยง balance ใช้นิ้วมือนะครับในการเบรกน้ำหนักตัวเองด้วยนะ ใช้นิ้วมือเบรกน้ำหนักตัวเองเวลาจะ over จะล้มมาด้านหน้าเอานิ้วมือจิกพื้นครับดันตัวเองกลับไป เริ่มหา balance ตัวเอง นะครับ อันนี้คือ step ต่อมา ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นค่อนข้าง advance แล้วนะ โอเคครับผม แล้วเราจะมี step ต่อๆไปอีกนะครับ หลังจากนี้ก็คือการเริ่มที่จะเรียนรู้การขึ้นด้วยตัวเอง อยู่ให้ได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีคน save แล้ว แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเราก็จะมีการฝึกตกด้วยตัวเองก่อน ฝึกลงด้วยตัวเอง ถ้าเกิดเรา over ไปด้านหน้าเนี่ยเราจะลงยังไงนะ ถ้าเกิดเราตกมากลับมายืนที่เดิมเนี่ยมันไม่ยากอยู่แล้ว เราก็แค่งอขาลงพื้น มันก็จะมีการเรียนรู้ต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับ handstand นะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เพื่อการไปต่อยอดในท่าอื่นๆ ได้ในอนาคต ก็เดี๋ยวรอรับชมกันคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ